When emotions take form, they become a brainstorm. No way to stay normal, trapped in a Which way will the weather blow? Man, you never know. Sleet in summertime, sunshine instead.
สวัสดีครับพบกับช่อง Lifeแล๊นRunนะครับ วันนี้ก็จะเป็น หนังสือพระเครื่องนะครับ ก็มาดูว่ามีอะไรบ้าง ก็ ตัวนี้มันจะเป็นหนังสืองานประกวดนะครับ ปกติเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เดิน แผงจรยุทธ์แล้วก็มีการ ส่งประกวดพระเครื่องบ้าง อันแรกก็เป็น อมตะพระเครื่องเมืองชัยนาทนะครับ เดี๋ยว เล่มทุกเล่มเนี่ยครับ ผมจะขายแล้ว เพราะว่า <laughs> ตอนนี้หนังสือก็จำเป็นไหมก็จำเป็นอยู่นะครับ เพราะว่า มันจะมี อย่างพระเนี่ยครับพระลูกสุกอะไรเงี้ยครับพระแท้พระอะไรเงี้ย ก็ยังจำเป็นอยู่ วิธีการดูอะไรอย่างเงี้ยครับ คือสิ่งที่แบบ ที่ทุกคนต้องมีวิชานะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีวิชาเนี่ยคุณก็จะไปลำบาก ก็นี้ก็จะเป็น พระเครื่องชัยนาทเมืองชัยนาทนะครับ กี่อำเภอกี่จังหวัดก็หน้านี้ก็จะมีหลวงพ่อกลวยนะครับ เปิดดูได้ นะครับ หลวงพ่อเชื้อนะครับ เยอะหมดอ่ะ หลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับ เล่มพวกนี้เดี๋ยวก็จะขายหมดนะครับ เล่มที่หนึ่งผ่านไป โอ้เนี่ยเห็นไหมเก็บจนฝุ่นขึ้น อมตะจตุรคณาจารย์สุพรรณนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อสองวาน หลวงพ่อขอมหลวงพ่อมุ้ย นี่น่าจะเป็นหลวงพ่อแดงนะครับแดงทุ่งคอก พ่อมุ้ยนะครับก็จะมี พวกพระเหรียญพระอะไรเนี่ยครับ เก็บไปดูได้ครับ เนี่ยครับ ก็จะมี หลวงพ่อขอม ผ่านไป เล่มที่สามครับอมตะพระเกจิสุพรรณนะครับก็จะมี10 คณาจารย์ เล่มนี้ผมแนะนำว่าถ้าใครอยู่สุพรรณเล่นพระสุพรรณนะครับ เก็บไว้ก็ดีครับตั้งแต่อาจารย์ใหญ่เลยหลวงพ่อเนียม นะครับแล้วก็ไล่มา หลวงพ่อโนง ครับ พนงกูโตะ โตละตาลนะครับ หลวงพ่อมุ้ย ฟอนต์เล่มยังดีอยู่นะครับยังไม่มีการชี้ขาดนะครับดีทุกเล่ม ครับ นี่ยังไม่พ้นหลวงพ่อมุ้ย หลวงพ่อไข่บางเลน เนี่ยครับ พ่อโบยแล้ว หลวงพ่อสมครับหลวงพ่อเจริญอะไรนะครับ เล่มนี้เอาเล่มนี้หนานะครับก็คือองค์งาม หนึ่งก็จะมีไล่นะครับ พระ ตระกูลสมเด็จนะครับแล้วก็พวกเครื่องราง เก่าๆหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อทวดอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เป็นเล่มแรกๆที่ผมลงทุนซื้อนะผมซื้อมาแพงผมซื้อมา 4,500 ตอนนี้ก็น่าจะมีราคาขึ้นนะครับ เล่มนี้ หลวงพ่อกลวยครับ เล่มนี้ดูบ่อย ปกติผมจะดูเล่มเขียวนะครับที่ซื้อจากวัด เล่มนี้ซื้อตาม เซเว่นนะครับเดี๋ยวก็จะขายไม่กี่ร้อยครับเล่มนี้ พอดูได้ละ ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับแต่ก็พอ ไปวัดไปวาได้ ครับเล่มนี้ มรดกล้ำค่า สุพรรณภูมินะครับ เล่มนี้ก็จะเป็น ของ งานประกวดอู่ทองนะครับ ก็จะมีพระอะไรบ้าง ในดินแดน สุพรรณภูมินะครับเนี่ยครับมันก็จะเป็นพระกุ ทั่วไป พระพุทธรูปสมัยลพบุรีนะครับ สมัยนะครับแต่มันอยู่ใน สุพรรณนะครับ นี่ครับ ธงสุพรรณ มีสวน มีสวน สวนกลับแล้วก็สวนเดียวนะครับ ลีลากุแต่ละกุอะไรอย่างเงี้ยครับ คือหนังสือเล่มนี้ดีมากนะครับบอกเล่าเรื่องราวพระกุนะครับคือใครที่ยังไม่ค่อยเรียนรู้เรื่องพระกุอะไรเนี่ย ก็มาดูได้นะครับ นี่เปิดไม่กี่ครั้งนะครับดู หน้าฟอนต์ ปกติส่วนตัวเนี่ยผม ไม่ค่อยได้เล่นพระกุอะไรมากมายเท่าไหร่ แต่ก็พอมีบ้างผ่านมือครับ นานๆทีอ่ะเอาพูดง่ายๆเนี่ยครับมันก็จะมี ตัวใหญ่ ภาพใหญ่ไหมตัวใหญ่ภาพใหญ่นะครับ ก็จะมีวิธีการดูยังไงก็ มันจะมีพวกเนี้ยครับพวกใยแมงมุมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับแล้วก็มีถ้ำเสือ ครับ บ้านกลาง พิมพ์ยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ กูนกฮูกไม่ใช่กูนกฮูกวัดชายทุ่ง นี่ก็พ่อเนียมพ่อโน่ง พ่อโบ้ยอย่างเงี้ยครับ ปกสันยังอยู่ครบยังดีอยู่นะครับ ทุกเล่มของผมไม่เคยมี การช้ำเพราะไม่ค่อยให้ใครยืมแล้วก็ เก็บไว้ดูเอง นี่ก็ยอดเกจิคณาจารย์เมืองสุพรรณนะครับ สุพรรณนี่จะมีประมาณ3เล่ม หนังสือดีทั้งนั้นครับ องค์นี้ก็จะเป็น หลวงพ่อปานนะครับ เล่มนี้จะใหญ่หน่อย พระหลวงพ่อปานทั้งนั้นเลย เอานี้พระพ่อกลวยครับมาติดมือมา ก็นี่ครับ จะเป็นพ่อปานเล่มหน้าๆเลย ใหญ่ใหญ่ไปหน่อย ก็จะมีตั้งแต่ประวัตินะครับ แล้วก็พระพิมพ์เลย เอาไว้ศึกษา คือเล่มเนี้ย เอาไปศึกษาเรื่องพิมพ์ก่อนแล้วก็เนื้อพวกอะไรเนี่ยต้องเรียนรู้ เพราะว่าพระหลวงพ่อปานเนี่ยต้อง ค่อนข้างที่จะพอดูพิมพ์เป็น จำพิมพ์แม่นดูเนื้อเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ เล่นจริงๆพระแท้นะเล่นง่ายนะครับคุณหาแค่พระแท้อย่างเดียวอย่างอื่น คือมันต่างกันเยอะครับ นี่ครับมันก็จะมีนี่ทรงครุฑ นี่น่าจะเป็น พิมพ์โบราณแล้วนะครับ อ๋อเนี่ยเป็นพิมพ์โบราณแล้ว นี่ครับมันจะมีเยอะครับ พิมพ์สวยๆพระใหญ่นะครับ พิมพ์ชัดเจนจำรูปแบบอะไรชัดเจนได้นะครับ อ๋อนี่พิมพ์โบราณอยู่ด้านนี้ครับ ก็จะมีทรงใกล้ทรงอะไรเป็นโบราณแล้ว คือพระสมัยก่อนเนี่ยนะ หลวงพ่อปานนะครับเล่นกันหลักหมื่นแต่ตอนนี้ขึ้นหลักแสนแล้วครับ สวยๆอาจจะมีหลักล้านแล้ว ประวัติท่านดีมากนะครับประวัติพ่อปานนะอาจารย์หลวงพ่อสิทธิ์ลิงดำ นี่ครับ มีครบทุกพิมพ์ทุกแบบคือเล่มนี้ดีมากครับเดี๋ยวผมก็ว่า ขาย ใน Facebook นะครับก็ติดตามกัน โอเคครับ วันนี้ไม่มีพระให้ดู ก็ มีหนังสือที่จริงมีเยอะกว่านี้นะครับบางเล่มเนี่ยยืมไปบางคนยืมไปแล้วไม่ได้คืนก็มี สมัยก่อนเนี่ย คือบอกง่ายเล่นพระตั้งแต่อินเทอร์เน็ตอะ ยังไม่บูม ต้องมีหนังสือเพื่อเรียนรู้ครับพอเรียนรู้เสร็จเนี่ยเราก็จำแบบจำพิมพ์ไม่ดีแล้วก็ เล่นพระแท้เท่านั้นนะครับถึงจะมีราคา ไม่ใช่ พระเก๊ก็มีราคานะครับแต่มันไม่มีอนาคตเล่นพระแท้เนี่ยครับ รวยช้าแต่รวยนานครับ โอเคครับสวัสดีครับ เดี๋ยวครั้งหน้าหนังสือพ่อรวยผมจะมีไม่กี่เล่มหรอกครับแต่ว่าจะเอามาให้ดูโอเคครับ ก็วันนี้ แค่นี้ครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ไม่มีพระให้ดูเลยวันนี้เสียใจจัดก็โอเคครั้งหน้าเดี๋ยวจะมีพระมาให้ดู แต่เป็นพระอะไรนั้น เอาไว้ที่หลัง โอเคครับบ๊ายบาย กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ